สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ที่รักทุกท่านครับ ผมนายแพทย์อิจังหวันยงย่วนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ผมจะขอประชาสัมพันธ์นะครับในโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ทรงเป็นแสงนำใจให้คนไทยดูแลสุขภาพของตนเอง พระองค์มีพระราชกรณียกิจด้านที่พระองค์ทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่งก็คือพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุข ที่ทรงพระเมตตาห่วงใยราษฎรมาโดยตลอด พระองค์ทรงส่งเสริมและสนับสนุนรวมทั้งพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์จัดตั้งโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมสุขภาพของราษฎร ด้วยทรงตระหนักว่าสุขภาพพลานามัยอันดีของประชาชนเป็นปัจจัยสำคัญของการสร้างสรรค์ทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพเป็นพลังในการพัฒนาประเทศ พระองค์ทรงส่งเสริมให้ประชาชนในถิ่นทุรกันดารเข้าถึงบริการทางการแพทย์โดยมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ซึ่งจัดตั้งขึ้นมา สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ แบ่งเป็นภาคเหนือ หก แห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เก้า แห่ง ภาคตะวันออก หนึ่ง แห่ง ภาคกลาง หนึ่ง แห่ง และภาคใต้ สี่ แห่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับสิ่งอำนวยความสะดวกและความเป็นอยู่ของผู้ป่วย มากกว่าการเพิ่มจำนวนโรงพยาบาล ทรงเน้นย้ำถึงมาตรฐานของโรงพยาบาล จนทำให้ปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพัฒนาเป็นโรงพยาบาลระดับอำเภอที่มีมาตรฐาน ทั้งการรักษาอุปกรณ์ทางการแพทย์ และบุคลากรที่มีความพร้อมในการดูแล ทรงเป็นแบบอย่างการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพพลานามัยที่ดีของประชาชน เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้จัดกิจกรรมจักรยานปั่นเพื่อแม่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและปั่นเพื่อพ่อ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยพระองค์ท่านทรงนำขบวนปั่นจักรยานร่วมกับประชาชนทั่วประเทศทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคอันเป็นการปลุกกระแสความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชาติและส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพให้เป็นแบบอย่างอย่างกว้างขวาง พระองค์ทรงสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพแก่โรงพยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อประโยชน์ในการให้บริการทางการแพทย์ พระองค์โปรดเกล้าพระราชทานเงินที่ประชาชนได้ร่วมทูลเกล้าถวายเนื่องในพระราชพิธีพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และจากการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์รวมเป็นเงินกว่า สองจุดสี่ พันล้านบาท ให้กับโรงพยาบาลวิทยาลัยการแพทย์และพยาบาล สถานพยาบาลต่างๆทั่วประเทศรวม ยี่สิบเจ็ด แห่ง เพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพในการรักษาพยาบาล และให้ผู้รับการรักษามีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พระองค์ทรงพระราชทาน รถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน ทรงพระราชทานอุปกรณ์และเครื่องมือแพทย์เพื่อรับมือโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยเผชิญปัญหากับโรคแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า พระองค์ทรงให้ความสำคัญในการดูแลรักษาสุขภาพพลานามัยของประชาชน ตลอดจนการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งได้พระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศเพื่อรับมือกับ การแพร่ระบาดของโรค และดูแลรักษาประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ พระองค์ทรงให้ความสำคัญและเป็นห่วงประชาชนเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือพระราชกรณียกิจของพระองค์ที่ทรงเป็นห่วงใยและก็มีเมตตากับประชาชน ของเรา ในประเทศไทยนะครับ ครับต่อไปเราจะมารู้จักโรคหลอดเลือดสมองกันนะครับ โรคหลอดเลือดสมองที่ เราเรียกสั้นๆนะครับว่าตีบตันแตกตายนะ บางทีเราก็เรียกว่าสโตรกนะครับ โรคหลอดเลือดสมองถือว่าเป็นโรคที่เป็นปัญหาสำคัญทั่วโลกนะครับ มีทั่วโลกเนี่ยพบประมาณ สิบหกจุดเจ็ด ล้านรายต่อปีนะครับ เนื่องจากว่าโรคนี้เป็นโรคที่มีภาวะสมองหยุดทำงาน เนื่องจากหลอดเลือดสมองตีบ อุดตันหรือแตก ส่งผลให้เนื้อเยื่อในสมองถูกทำลาย การทำงานของสมองหยุดชะงัก ทำให้เกิดผู้ป่วยมีอาการทางระบบประสาทอย่างเฉียบพลันนะครับ ซึ่งเราแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันนะ ก็คืออันที่หนึ่งนะฮะ เป็นหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตันเฉียบพลัน นะ ซึ่งเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งพบได้ประมาณร้อยละแปดสิบนะครับ ซึ่งอาจจากสาเหตุนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ อันแรกก็คือการสะสมของตะกอนไขมัน หรือหินปูน เรียกว่าพลักนะ เกาะที่ผนังด้านในของหลอดเลือด ทำให้รูเปิดของหลอดเลือดตีบแคบลงหรืออุดตัน เลือดไหลไปเลี้ยงสมองไม่พอ ทำให้เนื้อสมองตายนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือลิ่มเลือดนะที่หลุดออกมาจากหัวใจนะครับ มาอุดที่หลอดเลือดสมอง ซึ่งอันนี้ก็จะมักพบในผู้ป่วยโรคหัวใจ แล้วก็ผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ อันที่สองก็คือโรคหลอดเลือดสมองแตกนะซึ่งพบได้ประมาณร้อยละยี่สิบนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดจากความดันโลหิตนะซึ่งมีปัญหาความดันโลหิตสูงมานานๆนะครับ ซึ่งอาการสำคัญนะที่เราจะพบได้เป็นตัวเตือนเลยเนี่ยก็คืออาการเฉียบพลันเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของการ อ่อนแรงครึ่งซีกเฉียบพลันนะครับ ชาครึ่งซีกเฉียบพลัน ปากเบี้ยวนะฮะพูดไม่ชัดเฉียบพลัน พูดช้าลงนะนึกคำพูดไม่ออกพูดสับสน พูดไม่ได้เฉียบพลันนะครับอาจจะมีเรื่องตามัวหรือมองไม่เห็นเฉียบพลัน เดินเซซึมลง หรือมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงเฉียบพลันนะครับ ในส่วนที่เราจะสังเกตได้เนี่ยเอาพูดง่ายๆนะครับว่าเป็น ห้า สัญญาณเตือนที่ต้องนำส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับ อ่อนแรงครึ่งซีก ปากเบี้ยว พูดลำบาก ตามัววิงเวียนหรือปวดหัวรุนแรงนะครับ ถ้าเราสงสัยอาการแบบเฉียบพลันแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็ ขอให้รีบนะครับ ติดต่อที่หมายเลขหนึ่งหกหกเก้า ซึ่งจะต้องรีบส่งโรงพยาบาลนะฮะใกล้ที่สุด ซึ่งการดูแลในระบบ ที่รวดเร็วนั้นเนี่ยจะทำให้อัตราการเกิด พิการทางสมองเนี่ยเป็นศูนย์นะครับซึ่งจะมีระบบการดูแลแบบนี้ในโรงพยาบาล นะครับ ทุกแห่งนะของจังหวัดอุตรดิตถ์นะเราก็จะใช้ระบบของการส่งต่อนะครับ ซึ่งทุกโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งเนี่ยก็จะรู้ระบบนี้นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าประชาชนอาจจะไม่ทราบรายละเอียดว่าถ้าเจออาการแบบนี้นะครับจะต้องรีบ มาที่โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งระยะเวลาที่ สามารถเขาเรียกเป็นระยะทองเนี่ยก็คือระยะ สี่จุดห้า ชั่วโมงนะครับไม่เกิน สี่จุดห้า ชั่วโมง จะต้องได้รับยาละลายลิ่มเลือดนะครับ ถ้าได้รับระยะยาละลายลิ่มเลือดไปเนี่ยก็จะทำให้อาการต่างๆนี่หายไปนะครับ อันนี้ก็เป็นความสำคัญที่ ในเรื่องของการดูแลรักษาแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในเรื่องของการป้องกันนั้นเนี่ยก็สำคัญมากกว่า ก็คือเรื่องโรคเบาหวานโรคหัวใจนะครับหรือโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดนั้นการออกกำลังกายจึงเป็นสิ่งสำคัญนะที่จะช่วยกันในการป้องกันนะครับ จึงมีโครงการนะครับเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตซึ่งเป็นโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะฮะได้มาร่วมกันออกกำลังกายเทิดพระเกียรตินะครับเฉลิมพระเกียรติในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นี้นะครับณบริเวณอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักซึ่งเราจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่ตีห้าของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ มีทั้งเดินทั้งวิ่งและปั่นจักรยานก็ถ้าท่านใดไม่ได้ลงทะเบียนก็มาได้นะครับขอให้ใส่เสื้อสีเหลืองมาและชุดกีฬาพร้อมนะครับก็ขอเชิญประชาชนทุกท่านนะครับมาร่วมกันออกกำลังกายในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ